นี่ครับ กว้างหกเมตร ยาวยี่สิบเมตร ลงองุ่นผมลงเป็นรูปตัวทีนะ ก็ได้แถวละ แถวละหกต้นนะ มีสามแถว สามแถวก็ได้สิบแปดต้นนะ ครับ แล้วเดี๋ยวก็จะมีแจมๆนะ จาก โรงเรือนองุ่นคอนโดนะ เรือนเล็กนี่ก็จะมาแจมๆตรงนี้ นะ ก็จะประมาณนี้ เนี่ย นี่ครับ นี่คือโรงเรือนองุ่น เดี๋ยวไปสอยฝรั่งกันดีกว่านะ ประมาณนี้นะ นี่ แล้วสายพันธุ์ที่ผมจะลงเนี่ยก็คือเน้นเลยก็คือ เอส สี่แปด นะ เอส สี่แปด นี่จะประมาณสัก น่าจะประมาณสักสิบ สิบกว่าต้นนะ แล้วก็จะมีอนูต้า แรมโบ แล้วก็ไบโคนัวนะครับ ประมาณนี้นะ สามสี่สายพันธุ์นะ ครับผมก็เดี๋ยวจะลองเฉือนดูเลยนะ ว่า เขา จะได้เก็บหรือยัง นะครับผม โอ้โห อืม อืม ได้แล้วครับ อืม หงเป่าสือฝรั่งไส้แดง อร่อยเลย อืม อืม เยี่ยมเลย ครับ อืม โอเค ได้ได้ ผมก็ถือโอกาสกินตรงนี้เลยนะ เพราะว่ากำลังหิวด้วยนะ <laughs> ครับ ปลูกกับมือเลยนะ ตั้งแต่ต้นกล้า หงเป่าสือครับ ที่กินได้แล้วเนี่ย ผมนับแล้ว ยี่สิบเอ็ด ลูกนะ อืม อร่อย อืม เป็นไง อื้อหือ นี่ถือว่ายังไม่แดงจัดนะ แสดงว่า อีกสักประมาณสามวันนี่ น่าจะแจ่มกว่านี้ โอเค ถ้างั้นก็เดี๋ยวผมจะลอง ลองลูกนี้ดูนะ เพราะว่ามันออกเหลืองๆนะ ว่าจะเหมือนกันไหมนะ โอ้อันนี้ ไส้แดงแน่ เพราะว่ามันสุกกว่าครับ อืม สุกกว่า อ้าว หลุดเลย นี่ นี่ครับ อันนี้อร่อยแน่นอน หวานฉ่ำแน่นอนครับผม นี่ โอ้โห อือหือ อร่อยเลย อืม ต้องแบบนี้ครับ เนี่ย ต้องแดงฉ่ำแบบนี้ รสชาติอร่อยมาก สรุปแล้วเราก็ยังไม่เด็ดนะ เพราะว่าสีเขา มันยังไม่ได้นะ เพราะว่าผมลองกินดูแล้วนี่ รู้สึกว่า มันจะต้องขาวกว่านี้นิดนึง เดี๋ยวดูนี้นะ เนี่ยอย่างเงี้ยได้ นะ อันนี้ได้อยู่ครับ อ่ะ เด็ดเลยนะ อ้าว ได้หนึ่งลูก อืม อันนี้ล่ะ ได้ได้ อ่ะ สองลูก สองนะนะ อืม ข้างล่าง <coughs> ฝรั่งติดคอ ข้างล่างนี่ยังยังไม่เอา ปล่อยไว้ก่อนดีกว่า นะ เดี๋ยวมาดูทางนี้ก่อน มีไหม เนี่ยตะกี้เรานับต้นนี้มันมีหลายลูกอยู่นะ ทำไมทำไม หายไปไหนวะ โอเค คือลูกไหนที่เรายังไม่ได้เด็ดเนี่ย ก็คงจะ ก็คงจะเอาไว้ที่ต้นก่อนเนาะ ครับ ลูกนี้ก็ได้อยู่นะ แต่ว่าเขาอาจจะลูกเล็กกว่า กว่า ลูกอื่นๆนะ เนี่ย เนี่ย สีอย่างเงี้ย ก็ได้อยู่ ครับ อ่ะ ไปสามละ ต้นสุดท้ายเนี่ยผมนับแล้วมันสิบสองลูกนะ แต่ จะได้เด็ดกี่ลูกอันนี้ไม่รู้นะ แต่อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยได้ เนี่ย สีขาวอย่างเงี้ยได้ นะ จัดเลย สีเนี่ย อย่างเงี้ยได้ แล้วยิ่งสีเหลืองอย่างเงี้ย เนี่ย สีเหลืองเงี้ย เนี่ย ข้างในแบบเนื้อเขาแดงมาถึงเปลือกแล้วนะนี่ นี่ เนื้อเขาแดงออกมาข้างนอกแล้วนะ เออ อ่ะ เรามาดูตรงนี้สิ นี่ นี่ เนี่ย อย่างเงี้ยได้ เนี่ย ได้ไหมนี่ อันนี้ได้ อันนี้ได้ นี่ เห็นไหม เดี๋ยวเราก็แค่ไปล้างน้ำหน่อยหนึ่งเนี่ย อันนี้ก็ได้เนี่ย เนี่ย เนี่ย สองลูกเลยได้ เห็นไหม เนี่ยได้ อันนี้เป็นแฝดนะ เป็นลูกแฝด อ่ะ อันนู้นได้ สองลูกนู้นได้ อันนี้ล่ะ อันนี้ยัง ไม่เท่าไหร่ เนี่ย อันนี้ได้ เนี่ย เนี่ย เนี่ยได้ โอ้โห เลย อืม อ่ะ นี่ เห็นไหม อืม อ่ะ มาดูทางนี้ นู่นก็ได้ นี่ นี่ก็ได้เนี่ย เหลืองแล้วเนี่ย สีแดงแทบจะมาที่ที่ที่ผิวเขาแล้วนะ เอากิ่งหักด้วยอันนี้ อ่ะ โอเค ได้ อันนี้ได้ นะ เนี่ย สีเขาแดงออกมาข้างนอกให้เห็นเลยนะ นี่ เห็นไหม เพียบเลยครับ เที่ยวนี้ ฝรั่งจะลูกใหญ่ ปีที่แล้วลูกเล็กนะครับ อ่ะ แล้วเดี๋ยวอ้อมมาดูด้านนี้สิ อันนี้ยังไม่ได้นะ หนึ่ง สอง อ่ะ อันนี้ได้ เนี่ย อย่างนี้ได้ เนี่ย สีแดงเขาออกมาที่นอกเปลือกเลยนะนี่ เนี่ย ได้ แล้วก็อันนี้ได้ครับ เนี่ย เนี่ย อันนี้ได้ อ่ะ ได้ อ่ะ โอ้โห ล้นตะกร้าเลย ล้นแล้วครับ ล้น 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 ตะกร้าไม่พอแล้วนะ ล้นแล้วนะ โอเค ก็ จะประมาณนี้ก่อนนะ เดี๋ยวก่อน โอ้โห ไม่มีที่ตั้งแล้วน้องเอ้ย นั่น โอ้ นี่ โอ้โห เขาเยอะจริงๆนะ โอ้โห สุดๆเลยนะนี่ นั่น นี่ เห็นไหม แล้วเดี๋ยวมาดูที่ยังไม่ได้เนี่ย ที่เราถอดออกมาแล้วยังไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวจะใส่ถุงเข้าไปใหม่นะ ก็มาเช็คๆกันก่อน อันนี้ล่ะ อันนี้ อันนี้ก็ได้ ได้ครับ อันนี้ได้ โอ้โห ลูกนี้ลูกอย่างเบ้งเลย ได้ครับ อันนี้ได้ครับ นี่ นี่ อย่างเบ้งเลยเนี่ย นี่เห็นไหม ได้ได้ โอ้โห ดูดิเนี่ย อย่างเบ้งเลย ได้ได้ อ่ะวางตะกร้าไม่พอแล้ว นะ เดี๋ยว ผมจะทำการห่อเขาไว้เนี่ย ที่เปิดถุงมาแล้ว แล้วยังสอยไม่ได้เนี่ย ก็จะห่อกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะ โอเคนะ ก็ยังเหลืออีกบานเลยนะ ว่าต้นนี้นี่มีสี่สิบห้าสิบลูกนะ ครับผม โอเคประมาณนี้เลย วันนี้ฝรั่งเพียบ ครับก็เดินเอาฝรั่งมาแจกนาเขา นะเธอตัดหญ้านี่ได้ไปสามลูก นี่ผมก็เหลือลูกเดียวนะ แล้วก็พี่เอนะครับทาสีอยู่ทางด้านนู้นนะครับผมก็ได้ไปสามลูกเช่นกันนะครับผมก็ประมาณนี้นะ ต้นกระประพฤกษ์นะ เรียงอยู่เนี่ยต้นใหญ่เนี่ยห้าต้น ผมเอามาปลูก ตั้งแต่เป็นต้นกล้านะ เมื่อสามปีกว่าๆที่แล้วนะ เกือบเกือบสี่ปีนะ แต่บิ๊กเอ็มเป็นคนปลูกนะครับ ผมให้บิ๊กเอ็มเขาปลูกนะครับว่าเออ ไหนเพื่อนลองมาลองมาปลูกต้นไม้ด้วยตัวเองดิ เกิดมันโตขึ้นมันออกดอกเนี่ย จะได้ภาคภูมิใจว่าเออเนี่ยต้นไม้เนี่ยเราปลูกเองนะดอกมันสวยเขาเรียกซากุระเมืองไทยกาลปะพฤกษ์เนี่ยบิ๊กเอ็มก็ลงมือปลูกเลยปลูกหกต้นนะครับแต่ว่าตายไปต้นหนึ่งนะ ช่วงพายุมานะกิ่งมันหักตอนที่เขาแบบเริ่มโตๆนะ พายุมันแรงไปหน่อยแล้วก็กิ่งมันก็หัก ก็จะเหลืออยู่ห้าต้นนะครับนี่ครับเขาใหญ่อย่างนี้แล้วนะ นี่ เดี๋ยวอีกไม่นานนักเขาก็จะมีดอกแล้วนะอาจจะเป็นอาจจะเป็นต้นปีหน้าเนี่ยครับ อาจจะออกดอกพร้อมกับ ต้นใหญ่นะครับ อ่าประมาณนี้นะผมว่าเข้ามาดูนะครับตอนนี้หญ้าไม่รกแล้วนะ <laughs> โอ้โหงานหนักมากเลยนะเธออะ ครับผม โอเค กลับบ้าน ครับกลับบ้านก็ ระหว่างทางก็จะเจอนี่ครับ กล้วยน้ำว้าโอ้โหเครือมันเริ่มเทิม <laughs> ครับผม ก็จะมีผ่าน สวนตรงมุมนี้นะครับเป็นมุมริมสระน้ำนะ ในอนาคตจะมีสระน้ำนะครับแล้วก็ผลไม้นี่ก็จะอยู่ ริมสระนะ อันนี้ก็เป็นละมุดเม็กซิโกนะครับ ก็ได้ ได้รับประทานไปหลาย หลายลูกแล้วนะเออ ขวัญพนาคารา โม เดล